ไป นั่งกับ พี่อาร์ม เรียกเสียไม่ได้เดี๋ยวเขาว่าเอา <laughs> สวัสดีครับ โอ้อะไรนี่
ข้าว
จานข้าวเหรอ มันน่าจะขาดสายหลังนะ ข้างหน้าก็ติด ข้างๆตรงนี้ก็ติด เช็คเป็นไหม
พอไต่อยู่นี่แหละ
นะ
ครับ
น่าจะดูสายหลังเมื่อวานได้ดูไหมนี่
ดูครับแต่หาไม่เห็นครับมันค่ำแล้วล่ะครับค่ำก่อน
อ๋อ ค่ำก่อนป่ะ
ครับ
วันนี้ไม่มีขนมป่ะ
มันไม่มีครับ
<laughs> น่าจะเส้นหลังแหละตรงนั้นแหละ น่าจะขาดว่ะ ตอนยกดำขาดหรือเปล่าวะ วันนี้ขับวันที่2แล้วเนาะ
ครับ
แอร์ยังเย็นอยู่ไหมนี่
เย็นครับ
นี่ไม้อะไร
ไม่รู้ครับเห็นอยู่ในรถ
ไม้แทงน้ำมันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจครับ
ใครเอามาไว้นี่ อ้าว โอ้รัดเกียร์เลย แล้วเจียรุ่งนี่นี่
ครับ
<coughs> โอ้นี่อากาศร้อนนะ ความร้อนขึ้นไหม
ร้อน ไม่ขึ้นครับ
ไม่ขึ้นเหรอ
ปกติครับถึงอยู่ขีด
โอ้ เขาขนอ้อยวะนี่เขาไม่ใช่วะ
คนพวกโยธาหรือเปล่า
น้ำหอมนี่มันหอมไหมนี่
ไม่มีกลิ่น
ไม่ใช่มันหมดความหอมแล้ววะเนี่ย เอ๊มีรถไถมันจะมาทำทางตรงนั้นให้หน่อยไหม
รถไถแกมีอยู่2 คัน
ใช่ไหม
ครับ ในของเซนองคันหนึ่ง
เนี่ยถ้ามีเดี๋ยวขับมาลูบทางให้เลยเนี่ย จะได้ขับง่ายๆหน่อย
อยู่กับทางแถวนี้อยากแถวนี้แล้ว แต่ทางแถวง่ายๆก็ไปได้เร็วอยู่
แล้วทางนู้นมันอ้อมเหรอตรงไปมันอ้อมใช่ไหม
อ้อม
ถ้าฟิวขาดไม่น่าใช่ เนาะ
น่าจะสายครับ
ไม่ต้องไล่หาดีแล้วมันอันตรายครับไฟเลี้ยวไม่ติด อันนี้ส่งตัวกับ
เจพี่ครับ
เจพีเลยวะ
แต่พี่เอาไว้ให้เจยุย ไอเจพี่ถ่ายรูปส่งมา
อ๋อนี่ถ้ามีรถไถผมจะมาทำทางตรงนี้ให้เนี่ยดูดิ มันต้องชะลอจอดเกียร์ใส่เกียร์หนึ่งครับ เสียเวลาตรงนี้แหละ
แต่ถ้าตัวนี้มันก็มาได้อยู่ครับแต่มันกิ่งไม้มันไหล
นี่นะ
ครับ
เส้นนี้นะ
ง่ายกว่าเส้นนี้ครับ
อ้าวแล้วมันทะลุตรงไหน
แต่กิ่งไม้มันไหลครับ
เอามีดมาตัดเลยกัน
มันอยู่ในที่ครับ
โอ้เนาะ ตัดของเขาเดี๋ยวเขาว่าอีก
ครับ
อันนี้ก็ทะลุลาดยางใช่ไหมเนี่ย
ครับ ออกลาดยางฝั่งนู้น
โอ้นั่งคันนู้นกับคันนี้คนละเรื่องเลย ไม่ได้ยอรถตัวเองนะครับ ไปวิ่งงานไกลๆได้ไหมนี่
ยังไม่เคยครับ
นะ วิ่งแต่แถวนี้ปะ
ครับ มีแต่เสียพี่ไปไกลอะ ไปต่างจังหวัด
โอ้ อันนั้นนู่นไปถึงนครสวรรค์นู่นนะ ปกติคันนี้มันไม่นิ่งนะ อันนี้ทำช่วงล่างมาใหม่ครับเปลี่ยนพวกคันชงคันชักคันส่ง นะครับ แล้วก็ใส่โช้คเอ็มตีนระเบิดมันเลยแน่นกว่าเดิม
นิ่มเลยนิ่งเลย
ปกติพวงมาลัยมันจะไอ้นี่นะมันจะโยกแบบ มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ อันนี้ทำคันชักมาใหม่ คันส่งใหม่ครับก็เลย นิ่งนะ ขับสบายกว่าเดิมอยู่ ถ้ารถขับยากๆมันก็จะรู้สึกเหนื่อยไม่อยากขับใช่ไหม
เหนื่อยครับ
เนาะ
ครับ
ไม่อยากขับเลยแหละใช่ไหมขับไปซ่อมไป
ครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้องซ่อมแล้วนี่สายไฟเนี่ย โอ้เสียงโบเนี่ยวีดตลอดเลย ได้เช็คน้ำมันเครื่องไหม
เมื่อเช้าเช็คอยู่ครับ
เช็คอยู่เด้อ แต่ก็เพิ่งเปลี่ยนมาแหละแต่ก็ต้องเช็คนะครับเพื่อความปลอดภัยครับ เฮ้ยรถเกี่ยวทำอะไรวะ ไอ้ช้างนี่ใช่ไหมนั่น เกี่ยวตรงไหนวะ
ข้างในหรือเปล่า
เมื่อกี้ใช่แทมโก้ไหม
ไม่รู้นะครับ
น่าจะใช่นะ ใส่มันเกียร์อีตันเลยอะ ไปกลับประมาณ17 โลอ่ะ
ประมาณนั้น
อ้าว โอเค ชื่ออะไรนะคนแจกตัวนี่
ไม่รู้
<laughs> มันต้องทำที่หยอดข้างนอกไหม หรือไง
เปิดน้ำอะไร
เนาะ เบรกต้องตั้งเพิ่มไหมหรือว่าอยู่แล้ว
อยู่เหรอ
ใช่ไหม ถึงที่เทแล้ว แต่ก่อนตอนมี power shift เนี่ยโอ้ ใส่ยากมากเลยมันดันอ่ะเหมือนลมมันดันกันอ่ะตอนนั้นอ่ะ ก็เลยถอดออกเลยครับ เอาแบบตรงไปเลยนะครับ โอ้คันนี้มาตามตูดมาติดๆเลยว่ะ โอ้ตามตูดมาติดๆเลยว่ะ เออไฟเบรกติดอ๋อติดแล้วเนี่ย ไฟหลวมไอ้กราวหลวมแน่นอนนี่ติดแล้ว ดูสายกราวครับ อาม สายกราวมันหลวมดูสายกราวเด้อ โอ้ยจารบีไม่เข้า โอ้โหจรวดทางเรียบ โอ้ยกล้อครับ เห็นกล้องไม่ได้นะคันนี้ต้องเบิ้ลหน่อย โอ้ เจอกันใหม่นะครับ สู้กันต่อไป